ผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
夢をかき集め。
สวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมียว Channel นะครับ เป็นช่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับแมวนะครับนะวันนี้เรามาอยู่เกม Sea of Thieves นะครับนะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ยังไม่รู้นะครับวันนี้เรามาอยู่กับคลิปที่ไม่มีจุดมุ่งหมายและไม่มีอะไรเลยนะครับนะเราจะดูกันเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับนะว่าผมจะไปจบตรงไหนนะครับนะติดตามกันนะครับนะไปเริ่มมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเอาของนะครับ หาของมาขายที่เกาะนะครับแบบไปขายให้พ่อค้าก่อนนะ บอกไว้เลยนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขายของครับขายของ โอ้ได้100 กว่าบาทเองอะนะเก็บกล่องนะครับเนี่ยเผื่อได้ใช้นะครับ ผมจะไม่ขายนะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่แวะละ ไปดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูแผนที่กันนะ นี่ครับจุดมุ่งหมายของผม mark ไว้เลยนะจะไปตรงเนี้ยมันมีของให้ผมเก็บนะเนี่ยเป็นเรือที่จมอยู่นะครับ ไปเฮ้ยตำแหน่ง ประมาณ ตัว E เนี่ยเป็นทิศตะวันออกหรือเปล่าหรือทิศตะวันตกผมไม่รู้นะแต่ผมจะบอกว่าเป็นทิศตะวันตกแล้วกัน อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแน่เรื่องทิศก็มา ไปกันเลยดีกว่า อย่ามาขี้โม้เลย เราขึ้นหรือยังวะเนี่ยยัง ไปกันเลยไม่มีลูกเรือนะครับพอดีผมเป็น solo player นะครับ
จะบอกให้เอาบุญว่าฉันเป็นโซโล่ แค่เป็นสีส้มสักวันสองวัน มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนะ
ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ก็ลำบากหน่อยนะครับเล่นคนเดียวนะครับเกมเนี้ยก็ลำบากนิดนึงนะครับเวลาแบบต้องซ่อมเรือเวลาไปนั่นไปนี่นะครับโคตรลำบากเลยครับบอกเลย ถ้าให้ดีนะครับถ้าอยากเล่นนี่หาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับแนะนำครับ นะครับ อย่าทำแบบผมนะครับ <laughs> อันนี้คือภารกิจนะครับเราสามารถวางตรงนี้แล้วก็กดตัว F นี่แล้วมันจะออกมาแบบนี้ครับ เป็นภารกิจเนี่ยนะครับมันจะออกมาตรงเนี้ย นะครับเป็นแผนที่เป็นคำใบ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมจะยังไม่ทำครับ นะผมจะไปที่ผมมาร์กไว้นะครับ บางครั้งมันก็จะมีของแบบตกแถวๆนี้นะครับแถวๆน้ำครับ จะมีของพวกที่ขายได้นะครับ เราก็สามารถเก็บได้นะครับถ้าขยันก็เก็บนะครับถ้าไม่ขยันก็ไม่ต้องเก็บครับแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ตื้อ เฮ้ยไม่ใช่ของนะครับ เมื่อกี้ครับผมเจอคาเคนด้วยนะครับแต่ผมถ่ายไว้ไม่ทันนะครับเพราะผมไม่ได้เริ่มคลิปนะครับขออภัยด้วยนะครับ นั่งรอแล้วกัน โล่งครับตรงนี้โล่งครับไม่มีอะไรนะครับส่วนมากถ้าไปทางนี้ไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่ามันจะเจอแบบไอ้พวกปลาฉลามตัวใหญ่ๆครับเขาเรียกว่าบอสหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวโคตรใหญ่เลยยิ่งใหญ่กว่าเรืออีกนะ แล้วก็นะครับก็เจอพวกเรือโครงกระดูกนะครับ ชอบมาป้วนเปี้ยนบ่อยครับ ลำบากนะครับถ้าแบบอยู่คนเดียวเงี้ยถ้ามันโจมตีเราแล้วแบบซ่อมเรือไม่ทันผมไหนก็จะโจมตีอีกเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย จะโจมตีด้วยซ่อมเรือด้วยไม่ไหวนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับไม่ต้องสู้กับมันนะถ้าเล่นแบบคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ถอยนะครับถ้าผมเจอผมจะสู้นะครับแฮ่แน่โหดป่ะโหดป่ะ เตรียมลูกกระสุนเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับเนี่ยต้องดูต้องเช็คด้วยนะครับถ้าจะสู้กับมันนะครับ ระยะทางไม่ไกลครับอีกนิดเดียวครับแบบนี้ครับผมเจอของนะครับนะผมจอดแล้วนะ นี่ครับเนี่ยที่ผมบอกอ่ะเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ เนี่ยนี่นะครับจอดเรือละ ไปลงไปเอากันเลย นี่ครับเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ มันจะมีของนะถ้าขยันก็ลงมาเอาได้นะครับเอาไปขายได้ครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไอ้เพชรสีแดงๆเนี่ยนะ มีหลายอย่างอยู่นะเฮ้ยนี่ของอะไรครับ นี่ก็น่าจะขายได้ราคาอยู่นะใน200 กว่าบาทนี่แหละ นะ แต่ว่าเก็บครับขอให้ไม่มีเรือผู้เล่นอื่นมานะครับถ้ามานี่แย่เลยนะผมอยู่คนเดียวด้วยผมสู้เขาไม่ไหวนะครับไปรีบๆเก็บแล้วรีบไปครับนะรีบเก็บเอ้ย เก็บไว้ในกล่องครับดีที่เอากล่องมาด้วยนะครับฮึบโดดลงไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยยิ่งดีครับ <laughs> นะครับนะครับนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้นะครับ <laughs> ไปต่อเลยครับ อีกนิดเดียวนะจุดมุ่งหมายของเราตรงนั้นนะครับเอ้าเดี๋ยวมันไปทางไหนเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าลงไปเร็วๆ โอ้ยเจ็บ เราต้องหันเรือไปทางทิศตะวันตกนะครับ ตัว E น่าตะวันตกนะหรือว่าตะวันออกก็ไม่รู้นะครับ ไปทางนู้นครับ เอ้าเฮ้ยนึกว่าหายไปครับนึกว่าแสงหายไปนะเฮ้ยแต่มันหายไปอ่ะมีคนไปเก็บแล้วนะครับ เฮ้ย น่าจะมีคนไปเก็บแล้วอ่ะ หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเนี่ยแสงมันหายไปแล้วนะครับ ภูเขาไฟปะทุนะครับ ตรงนี้มีของให้เก็บหรือเปล่า เฮ้ยมีครับมี เฮ้ยแต่ว่าที่ผมจะไปอ่ะมันหายไปแล้วนะครับสงสัยมีคนไปเก็บแล้วไม่งั้นก็ไปไม่ทันนะครับงั้นผมไม่ไปละมาเก็บของตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เฮ้ย เจอโครงกระดูกด้วย แย่แล้วสิ แย่แล้วฮะมันวิ่งตามผมมาด้วยฮะ <laughs> เอาของวางครับ เดี๋ยวดิโอ้ยดีนะมันใช้มีดนะ นี่อ้ายเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ปึ๊บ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  ซ้ายก็มีขวาก็ นี่ ไป อย่าให้มันกินกล้วยเลยครับ นี่ เดี๋ยวกลัวไม่ทันนะมีดเลยฮะ แทงทะลุเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะโอ้โหผมกระโหลกทองฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนนะ เก็บนี้นี่เป็น quest นะครับได้รับ quest นะฮะ quest เราก็สามารถเก็บแบบที่มันตกแถวๆพื้นได้ครับแบบประมาณเหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นขวดแบบนี้นะครับ เป็น quest นะครับ quest มีอะไรเก็บอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ เดินดูรอบๆก่อนนะครับ มีปืนด้วยครับ นี่ของใครแรงกว่ากันเล่าของใครแรงอ่ะโอ้ยผมต้องกินแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพิ่มพลังเพิ่มพลัง ชีวิตก่อน มาดิมาดิมาดิโอ้โหมาดิทำไมเอามีของเปล่าตัวเนี้ยไม่ใช่บอสนะครับไม่มีครับ เสียงอะไรครับเหมือนมีแบบเหมือนอะไรจะปะทุนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยไม่ไม่ไม่โห <laughs> โห ดูดิฮะทุกคน โห ไปเข้าไปเถอะ น่ากลัวสัสๆเลย มาถึงเรือแล้วนะครับโห เหนื่อยฮะเหนื่อย <laughs> แต่เพื่อท่านผู้ชมครับผมทำได้หมดแล้วครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ผมละลองมาเกาะนี้นะครับไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผม ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผมก็จะหาของแถวๆนี้นะครับเนี่ยแถวๆแบบที่มันตกอยู่ตามทะเลนะครับผมก็จะส่องดูไปว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ส่องครับขี้เกียจ <laughs> เช็คของครับ นี่น่าจะแพงอยู่นะ ได้200-300กว่านะไม่งั้นก็ไม่ถึงพันหรอกนะไม่เจอบอสแฮะพวกโครงกระดูกก็ไม่เจอนะครับเฮ้ยนั่นไงครับ เฮ้ยของอยู่ตรงหน้าครับโอ้โหตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมแบบ เอาสมอลงก่อน นี่ เจออะไรบ้าง อันนี้ผมต้องขายคนไอ เขาเรียกว่าคนอะไรวะแบบไม่รู้อะผมไม่รู้จักเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าผมจะขายให้ใครก็คนนั้นแหละ นะ เฮ้ยโอ้ย โห โอ้ยไม่ โอ้ยผมซวยอีกแล้วอะ เอาน้ำนี่ โห เอาต้องรีบเก็บรีบไปนะครับโอ้ยอันตรายนะครับแบบนี้ไปเก็บ ดิไปแล้วเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มาผิดที่เนี่ยเอ้ยมาถูกที่แต่ผิดเวลาไปหน่อยนะครับอ้อยโห เฮ้ยพอดีเก็บมานี่ รีบไปเลยรีบไปเลยข้างล่างเป็นไงข้างล่างรั่วไหม ข้างล่างรั่วครับ เก็บน้ำไว้ก่อนนะครับเก็บน้ำไว้นะผมอย่านะครับเดี๋ยวผมเก็บน้ำไว้ก่อนนะเพื่อแบบ เข้าใจนะแบบผมจะได้เอาน้ำที่ไหนมาใช้ก็ที่ข้างล่างนั่นแหละประมาณนั้นนะถ้ามันโดนอีก เอาน้ำให้เยอะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาน้ำข้างล่างมาใช้นะครับเราจะค่อยๆผ่านไปนะครับ <laughs> อุ้ยโห ยังจะตามมาอีกเฮ้ยตรงนั้นนี่ครับเห็นไหมหน้าที่ผมโอ้ยมันอยู่เกิดตรงนั้นอีกแล้วอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงข้างหลังผมนะครับ น่าจะไกลอยู่นะเฮ้ยตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมานะครับนี่ตรงนี้นะครับแต่ผมขอแวะเกาะตรงนี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรนะแต่ผมอยากจะมาแวะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ผมไม่น่ามาเลยอะ เรือผมจมแล้วครับทุกคนเรือผมได้จากไปแล้วครับ ผมได้เกิดใหม่นะครับนี่นะครับคือเหตุผลที่ผมว่าถ้าคุณมีเพื่อนก็เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับจะได้ซ่อมเรืออะไรให้ทันนะครับเฮ้ยถ้ามันใกล้กับของที่ผมตายเมื่อกี้ก็น่าจะดีนะผมจะได้เก็บของแล้วก็ไปจากที่นี่ให้ไวเลยตามดูปะการังฮะเฮ้ยนั่นไงเจอของด้วยเฮ้ยกะโหลกครับโอ้โหกะโหลกสีนี้ด้วยน่าจะแพงนะครับ เฮ้ยตรงไหนวะตรงนี้ครับนี่ผมจะมาใหม่นะผมจะไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะไปเก็บของที่ผมตกเมื่อกี้นะครับเราจะหันไปทางทิศใต้นะครับแล้วก็ตะวันตกนิดๆนะครับ งงหรือเปล่าให้ลมพัดพาเราไปสู่แกนไลน์นะครับผมใช่คนละเรื่องเลยครับโอ้พระอาทิตย์สวยไหม พระอาทิตย์สวยมากๆเลยแถวๆนี้แหละครับเพราะผมออกเรือมาจากตรงนั้นใช่ไหม ต้องไปใกล้อีกหน่อยนะครับเฮ้ยหรือว่าของมันจะไม่ลอยขึ้นมา ถ้าแบบนั้นนี่ เสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมหาใหม่ได้นะครับ นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วฮะ หย่อนสมอแล้วก็ลงไปเก็บกัน นี่ครับของผม โอ้ยนึกว่าหายฮะไปแล้วเราก็รีบๆไปนะครับเฮ้ย มันมีหนึ่งอันนะที่มันหายไปนะครับน่าจะไม่มีแล้วแหละช่างมันเถอะนะได้แค่นี้ก็พอละ ผมว่าผมมาตรงนี้ดีกว่าเนาะมาเก็บของอะไรดีกว่าเนาะตรงนี้มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ เนี่ยมาตรงนี้ดีกว่านะ เอาละนะครับ แล้วก็ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เฮ้ยภูเขาไฟอีกแล้วอะตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเราจะไม่ไปใกล้มันนะครับ หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรตรงนี้นะครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับนั่นนะตรงที่เป็นไฟเนี่ยใช่ไหม เราเอาของพวกนี้นะครับ มาขายก่อนนะครับนะเซฟไว้ก่อนนะครับกันแบบเผื่อเราตายนะครับโอ้โหเสียดายเลยนะครับ นะ ผมต้องเอามาขายก่อนนะครับต้องเอาตังค์ไปก่อนนะต้องขอโทษด้วยนะครับจะถึงแล้วครับลงเลยชนแน่เลยโอ้ยชนนะฮะ เราเอาของไปขายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตรงนู้นนะ เอาน้ำลด <laughs> เรือตัวเองแหละ ไอ้ของพวกนี้มันเยอะขึ้นครับเพราะว่าผมเจอข้างทางนะระหว่างทางที่ผมมานะครับผมก็เจอมา ขึ้นไปดิ ไอ้กล่องตรงนี้ต้องไปขายให้คนนี้นะครับนี่ ที่มันมีแผนที่ใหญ่ตรงเนี้ย นี่นะครับ นี่ขายให้เจคนนี้นะครับ โอ้ยได้400กว่าบาท อันนี้น่าจะดูแพงกันนะ โอ้ยแพงฮะได้1,000 กว่าเนี่ยโอ้ยเป็นกล่องกระสุนไม่ขายเนี่ยอันนี้ก็ไปขาย ให้แม่มดนะครับ เขาเรียกว่าแม่มดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ผมเขาเรียกว่าแม่มดแล้วกันนะง่ายดี โอ้ยได้700กว่าบาทนะครับก็ถือว่าดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขายเสร็จไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราก็จะไปที่ต่อไปที่เราจะไปเลยนะครับไปตรงนี้นะครับนี่ไปทางตะวันออกนะครับเฉียงเหนือนะครับขายของเสร็จก็เช้าพอดีอ้าว ตรงนี้ครับตะวันออกนะฮะตัว E คือตะวันออกเลยครับอ้าวผมก็งง <laughs> ผมก็โง่ตั้งนานนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับทุกคนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เอาเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายของผมเลยนะครับอยู่ตรงหน้านั่นเองนะครับนั่นไงเห็นไหมครับนั่นแหละครับ ที่ผมจะไปเก็บของไปขายกันนะครับ เฮ้ยราคาโคตรสูงเลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าราคาจะได้เท่าไหร่นะครับ เอาตกเรือเฉยเลยไม่เรือเดี๋ยว ไม่ <laughs> เอาทุกคนผมตกเรือว่ะ อ้าวกำละกูเฮ้ยต้องรีบละต้องรีบดึงสมอเรือลงนะครับไม่งั้นมันจะเลยไปแล้วนะ เฮ้ยนางเงือกนางเงือกเร็ว เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยอ๋อยังไม่ถึงนะโชคดีเหมือนจะมีพายุว่ะตรงนั้นอ่ะรีบเก็บรีบไปนะครับคอนเซปต์เดิมนะครับเราน่าจะเข้าเขตอันตรายมากๆนะครับเนี่ยผมจะจอดให้ใกล้ๆเลยนะเหมือนมืดตึ๊บเลยอ่ะโหดูดิ มืดตึ๊บเลยครับประมาณนี้แหละอ่ะ ก็หันหัวเรือไปอีกทางนึงเฮ้ยชน โอ้ยชนน่ะชนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ชนนะครับ ต้องสำรวจให้ดีนะว่าชนหรือเปล่านะ ไม่น่าจะชนนะครับ งั้นผมลงไปเก็บเลยนะ สำรวจให้ดีๆนะครับ มันมีเยอะนะครับของ อันนี้นะครับของหลักที่เราต้องเก็บ ถ้ามันมีเสียงรบกวนจากข้างนอกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยไว้ก่อนนะครับ <laughs> เราเก็บต่อนะครับ คงไม่มีแบบเรือของใครมานะ เฮ้ยดูให้ดีๆนะครับนั่นไง มีจริงด้วยฮะผมเก็บแค่นี้ผมพอนะผมไปแล้วดีกว่า ไม่คุ้มนะครับ ไปเลยนะครับไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเรือคนอื่นมานะครับไม่คุ้มนะครับที่เราจะเก็บของอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปขายที่ไหนเราจะดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเราต้องขายตรงนี้นี่ อยู่ทาง ตะวัน ตกนะครับตะวันตกเฉียงเหนือเป๊ะๆนะครับมีเป๊ะๆด้วย <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยครับเอาละนะฮะนี่นะครับเกาะที่เรากำลังจะมานะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่เราจะเอาของมาขายนะครับ นะ อ้าวถึงแล้วนะครับโอ้โหถึงแบบถึงอย่างไวและรุนแรงมากครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมซ่อมเรือกันนะ ขายดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับนะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับ นะฮะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอา อ้าวผมมาทางหลังข้างหลังบ้านมันนะนี่มันอยู่หน้าบ้าน ในที่สุดนะครับเราก็จะมาดูว่าเจ้ากล่องนี้นะครับ มันจะขายได้เท่าไหร่นะครับ เอานะครับ เอา เท่าไหร่ฮะ โอ้ย ได้เป็นเงินไอ้สีฟ้านะครับ25นะครับโอ้ยก็โอเคนะเอาละนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยนะครับผมก็เล่นเรือไปเรื่อยๆตามภาษาของผมนะครับ เจออะไรก็เก็บให้หมดนะครับแล้วก็เจอของดีๆนะครับผมจะตัดจบแบบนี้เลยนะครับ สำหรับถ้ามันสนุกยังไงกับไอเกมเนี้ยนะฮะ ก็ช่วยคอมเมนต์ผมบอกผมด้วยนะครับจะได้เล่นให้ดูต่อนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ